สวัสดีครับ ผมกวินพัฒน์อริยพรนิติกุลครับ ตำแหน่ง Director of Transport and Travel Business ครับ ของบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ บริษัทของเราเนี่ยดำเนินการให้บริการผู้โดยสารมามากกว่า ห้าสิบ ปี ภายใต้แบรนด์ Green Bus เส้นทางที่เราให้บริการก็มีครอบคลุมทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ พันธกิจหลักของบริษัทเราก็คือการขนส่งที่ปลอดภัย สะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารมากที่สุดครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับบริษัทเราเผชิญกับความท้าทายในการจัดการด้านคลังอะไหล่นะครับและการซ่อมบำรุงรถโดยสารในฟลีตของเรานะครับเนื่องจากรถหลายคันนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับส่งผลต่อภาพลักษณ์และต้นทุนการดำเนินงาน อีกทั้งการจัดซื้ออะไหล่ขาดระบบวิเคราะห์ความถี่และความสำคัญทำให้มีสต็อกที่ไม่จำเป็น และยังไม่มีระบบวางแผนบำรุงรักษาเชิงป้องกันที่แม่นยำบริษัทจึงเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อพัฒนาแนวทางการจัดการโลจิสติกส์ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้นครับ ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการนะครับบริษัทได้รับการสนับสนุนจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญในการปรับปรุงระบบคลังอะไหล่โดยนำหลักการ Lean Inventory นะครับและการวิเคราะห์ เอ บี ซี มาจัดกลุ่มอะไหล่ตามความสำคัญและการใช้งานจริง นอกจากนี้เรายังได้พัฒนาแนวทาง Predictive Maintenance เพื่อคาดการณ์การเสื่อมสภาพของอะไหล่และวางแผนงานซ่อมบำรุงล่วงหน้า ลดโอกาสที่รถจะเสียระหว่างทาง ผลลัพธ์เห็นได้ชัดก็คือการวางแผนจัดซื้อที่แม่นยำขึ้น ลดปริมาณอะไหล่คงคลังที่ไม่จำเป็น และ downtime ของรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเสริมความพร้อมในการเดินรถและลดต้นทุนในระยะยาวได้ครับ ในนามของบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัด ผมขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีกิจกรรมดีๆนะครับส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการให้สามารถยกระดับธุรกิจได้อย่างแท้จริง และขอขอบคุณทีมผู้เชี่ยวชาญทุกท่านที่ร่วมพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของเราให้ทันสมัย และตอบโจทย์การเติบโตในอนาคตหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโครงการดีๆเช่นนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ